สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเนาะ นี่น้องนาอยู่ บุฟเฟ่ บุฟเฟ่สองสัตว์ สองสัตว์ น้องยาย่าสวยแท้ ไปกินข้าวแลงเนาะ น้องยาย่าบ่ทันกินข้าวแลง สวัสดีท่านผู้ชมเลยดิ เซ็กซี่มากนะท่านผู้ชม ไปชั้นสองเนาะ นั่งชั้นสอง สีดาแซ่บเด้อหานี่เด้อ นั่งชั้นเทิง นั่งนี่บ่ ชั้นเทิงบ่ดู ชั้นเทิงท้ายดอนบ่เคยนั่งชั้นเทิงเนาะ บรรยากาศรอบๆนะท่านผู้ชมชั้นสองเนาะสูงบรรยากาศดีเด้อ คนนิยมนั่งชั้นสองเนาะ ตอนโชคดีโอ้ได้อ่านป้ายแล้วมักอยู่บ่หานี่ มักอยู่น้องยาย่ามา ค่ำคืน อยู่ปากเซนะน้องเมย์ น้องเมย์ ยังไม่สบายดีท่านผู้ชมเลย
สบายดี น้องเมย์เป็นเจ็บฮ้อนในเนาะทายาให้เป็นคือแบบปากบ่ทอบเนาะทายาวันนี้
น้องเมย์คนสวย
ตุบุตุบี
เอา ตามใจน้องยาย่าวันนี้ จัดการเลย ใส่ยังก่อน ผักพริก น้ำตาลน้ำตาล กระเทียมเห็นปะ บักนาวเนาะ
ไปจะบ่กินให้บ่กินนี้แล้วว่าซั่นบ่ไหว
เป็นปวก บ่สดแต่นี่เลยปวก อันใดบ่สด ไม่รู้ว่าเขาสั่งเอา
ย่าแซ่บบ่ ขอท่านผู้ชมหน่อยดิเกี่ยงตับเนาะบ่แซ่บปานใดแต่ว่าเกี่ยงตับ นี่น้ำหวานแซ่บที่สุดนี่
ใช่
ใส่กะทิ
นะ
ใส่ไปเลย
นะ ถามอะไร
นี่ แต่แซ่บขนาดอัดถ่ายโดยกะทิ น้องและย่าเยอะอย่างน้ำมันสั่งเด้อเด้อ
บ่อยาก
บ่อยาก
Kick. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
น้องยาย่า น้องยาย่าเห็นบ่ทั้งหนานี่ มีสัตว์ปุงเป้าสัตว์นอมา
เสร็จเล่า
มา สัตว์ โอ้ฝีมือโอ้เห็นตัวมีเหรอ ฮะน้องเมย์เห็นหยัง
เห็นเมียนมีกุ้ง
ฮะ
<laughs> มีกุ้ง้
โอ มีกุ้ง
มีปลา
ปะ เดี๋ยวน้องนาพาไปหาตัง น้องยาย่าไป เดี๋ยว
สัตว์ตุงเป่าเด้อ
เดินปุงเปล่าอิ่มบ่
อิ่มแซ่บหลายเด้อ
มาเที่ยวดินโตเนาะ ตัวเมืองปากเซนะท่านผู้ชมค่ำคืนนี้เราจะเที่ยวซัดปุงเป้านะเดี๋ยวก็ฮอดลอยกระทงเนาะ
แมน
ล่าวลอยไว้ก็ไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อปะ ใจเด้อ
เบิ่งอันนี้เด้อ
ดินบ่นี่ ดินบ่นี่ โอ้อันนี้เป็นตัวเลขเนาะเขาตัวเลขตัวใดมันได้น้องนาเคยดินเด้อปะ เมื่อบาดนี้ฮ้อนบ่ อากาศฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
ฮ้อน น่ารัก
เออ
นางเป็นแบบนี้
<laughs> บ่เอามาน้องนายิงให้
อ่ะ
แล้วสิได้บ่ น้องเมย์ยิงบ่ได้มาน้องนามาถือ น้องเมย์อยากได้ตัวนี้เนาะ
โดย
น้องนาสิยิงให้ได้บ่
น่ารัก
อ่ะ
อันนี้เด้อ อ้าตอนหนึ่งแล้ว
ดีใจ ดีใจที่ไปโบราณ
ได้เอาหน้าดีๆน้องเมย์สิได้แล้วเอาดีเด้อ
ใช่ปะ
อ้า
สอง
เอาดีๆเอาดีๆ
อ้าวหน่อยย่ามาถือ ถือเอเจนซี่นี่
ตัวนี้เด้ อเข้าน้องเมย์เด้อตัวนี้เด้อนี่การ์ตูนขอนี่
ถือนี่มันได้โลดตาบ่ไรแม่นละอายท่านผู้ชมหลายเนาะ
เอาดีๆเอาดีๆ น้องนาสู้ๆเฮ็ด อ้า
ไล่กับบานที่เมื่อได้ไล่เห็นบอกน้องนาเก่งเออดีใจ ดีใจบ่
ใจ
เอ
ขอบใจ
อขอบใจ ใช้นาแบบใดนาแบบใดอยากได้ อุ้ย
หน้าแบบนี้เด็หน้าแบบนี้น้องหน้าหน้าแบบนี้
ฮะ
หน้าแบบ หน้าอ่อนๆเนาะนะคะ
ฮะได้แต่เมื่อเนาะบัดนี้เนาะ อ่ะน้องยาย่า
เด้อเงินเด้อ
บ๊ายบายขอบใจเด้อผู้สาวชื่อหยัง
ซีเกต
ชื่อเกดน้องเกดนะ น้องนาเก่งเขาบ่ให้สัตว์
จะนางคือสั่งหน่อย
เราไม่ให้ค่อยสัตว์ดอกค่อยเก่งไร ให้สัตว์บ่
อ่าสวัสดีสวัสดี
น้องเมฆ
สวัสดีด่ะ
เราจะเสี่ยงไหมร้านเรานี่มันถูกไหมนะ คนนี้
สวัสดีที่ปัญหาอะไร
มือนามือนาก็มาใหม่เด้อ
บางทีอะไรนี่
เมื่อกี้ได้บ่
เอาสวัสดี
น้องเมฆเบิ่งตัวมีก่อนมามีตัวอย่างไรบ่ ฮะบ่มีตัวอยากได้อันนะ
โอ้
จะชื่อแบบนี้มาตี้ จะชื่อตัวมีแบบน้องเมฆอยากได้มาเด้อเราสิสัตว์เด้อ
โดยโดย
เออตัวนี้ก็น่าฮักเว้ย น่าฮักโอเค ปะมื้อหน้ามาเที่ยวมาอุดหนุนผู้นี้แล้วงามาอุดหนุนละอีกมื้อหน้าเนาะ
ให้ตัวเบลอันนึงอ่ะ
ฮะ
ไอ้ให้ตัวเบลตัวหนึ่ง
ซื้อบ่จะขาย
สัตว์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 ให้ตัวเบลตัวหนึ่ง
สัตว์บ่บางทีเฮาบ่ได้เด้
บ่ได้ตัวเบลก็อด อืม ไม่แก้มือสัตว์ให้ตัวเบล
เกี่ยมือน้องเมฆฮะสิสัตว์น้องเมฆบ่ได้น้องเมฆ
สองตัวก็เนาะ
น้องเมฆสัตว์บ่อันนี้บ่ได้
เออตัวนี้ก็น่าหักปากฟุ้งฟิงขนาด
อืม
เอาปฏิสิญญาตัวเบลได้ปะนี่
อืม
เอาตัวได้ให้น้องให้ตัวเบล
ตัวใดก็ได้ ปิดคลิปเด้อบัดนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อบ๊ายบาย นอนยายได้เงานอนน่ะบ่
บ๊ายบาย
เงานอนน่ะบ่นี่หรือยัง
เนี่ย
ท่านอยากนอนปานใดหรอต่อเนาะ
ยังไม่ง่วงเลย
อ้าว <laughs> น้องเมย์ยังเที่ยวต่ออยู่น้องนายางป้าเลยบัดนี้ เจ้าเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนบัดนึงเดี๋ยวน้องนาไปดินแนวอื่นใหม่ถาเด้อ สองโอ้อย่าให้ขายหน้านะน้องเมย์แรงๆเลยแรงๆแน่ <laughs> น้องนาบอกแล้วถ้าซัดแดงมันได้นะเขาเหลียวเบิ่งหน้าจะแล้วนะน้องเมย์ น้องเมย์เหลียวเบิ่งหน้าจะแล้ว <laughs> ดีใจเห็นเหรอผู้ชายเราหูว่าเขาสิไล่แล้วหายเดี๋ยวดีใจ ดีใจ
สมมุติว่าเอาตัวหนึงเราจะได้ให้ตัวเบล
อ่ะตัวนี้
ตัวนี้ให้ตัวเบลซะบ่
น้องนามักตัวนี้
ตัวนี้เอาไว้
เด้อ
ตัวนี้ให้ตัวเบลเนาะ ไอ้ยัน
โอ้น้องเมย์มั่นใจว่าสิได้อีกว่าซะ
ไปกันหนึ่ง
<laughs> สัตว์แห้งๆเด้อน้องเมย์เด้อ เด้อ
โอเค
สัตว์แห้งเด็ดได้โดดเอาตัว
ต้องบอลลูนตุยๆเนาะ
อย่าว่าบ่ได้ได้ดูทำอีดแห้งๆเออเอาอีกแถวเทิงพุ่นแห้งๆโดดเออแถวรวมก็ได้แถวแถวทำเก่าค่ะแห้งๆบ่เอาทั้งห่างจะมันสิถือตัวบางค่ะโอ้
บอตุยๆนี่
เก่งเนี่ย <laughs> ไม่ขาดที่ยอมแล้ววันนี้ซัดไปได้กระถือกระถือกเนี่ย น้องเมย์มาเอาแถวพี่
นี่ซัดนี่ซัด
บ่ <laughs> อย่าเอาใส่ไม้เด้ออย่าเอาไม้ได้เออน้องเมย์เก่งที่ดึกเว้ย
โอ้จะทาเบิ้งจะบ่เชื่อ
เก่งที่สุดเลย
เอ้ยนี่น้องยาย่าเสียว่าเก่งที่สุดเลยว่าจ้ะ
น้องเมย์เก่งที่สุดเลย น้องเมย์เก่งที่สุดเลยเอาตัวได้ให้ตัวเบล
ป้าพ่อแล้วบัดนี้น้องหน้าเมื่อยยางแหละ
ตัวได้ให้ตัวเบล
เอ๊ะเธอว่าสิพ่อไว้
ตัวได้ให้ตัวเบล
ก็ได้ว่าจะเอาเด้อเอาตัวใหญ่บ่เอาตัวใหญ่บ่ เอาเสื้อตัวใหญ่ให้
เอา
เอาบ่
เอา จัดเอา
เอาดีบ่
<laughs> ตัวใหญ่เท่าไหร่
เอาไอ้ให้ก็เอา
บ่
ท่านผู้ชมเออนี่หลักฐานเด้อท่านผู้ชม
เออเออ
เขาบอกว่าเขาจะให้ตัวใหญ่กับน้องเมย์นะ
เออ
เสียสัตว์เอาบ่ทันได้มาให้ซื้อ
10,000 บอ
แสนหนึ่งทำแสนโอ้ยถึงๆนะเนี่ย
ว้าวเงินหมดแล้ว
<laughs> มื้อหน้ายังสิมารออยู่
มานี่นะช่วยข่อยแล้วจะมือได้
ฮะ เลือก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 ให้น้องเบลนะ
ไปโตกัน สองหรอ
ของขวัญน้องเบล
เอาตัวได้ให้ตัวบิวตัวนี้ละนะคะเนาะ
นี่น้องหน้ามากแบบนี้ มักแบบนี
อัน้นี้อยู่ในห้อง
ให้คอยตัวหนึ่ง
อันนี้น้องเมย์เอา
โอ้น้องยาย่าก็อยากได้น้องเมย์ น้องยาย่าก็อยากได้
ตัวไหนตัวเนี้ย
สัตว์เอาอีกตัวหนึง
น้องยาย่าเลือก
เลือกเลยให้น้องยาย่าตัวหนึ่ง
น้องยาย่าเลือก ให้น้องยาย่าตัวหนึ่ง
จักพันตัวมี เอาสัตว์
5,000ให้สัตว์เลย
อันนั้นยังอีกจักมือร้อยกระทงสาว
ปกติให้สัตว์ แต่
นี่อีกเนี่ยมือออกภาษา
ให้สัตว์หาด้วยนะ
นี่อีกหลายมืออยู่อีก2-3 ทิศอีก 2 ทิศ
วันที่ มันที่สอง
โอ้อีก2 ทิศเนาะวันที่2เนาะลอยกระทงเนาะ
น้อย
เดี๋ยว
วันที่ 2มาลอยกระทงเด้อน้องยาย่าเด้อน้องเมย์วันที่2ลอยกระทง
กระทุ่ง ให้ประมาณเป็นมัน
จัดไป เย้
ผมมาสิมาดิ
มันก็บ่ได้ลูก
น้องยาย่าเลือกตัวไหน
แม่นเหรอ
ฮะ
นั่นแหละมันลายได้แต่บ่ถือ
มักตัวไหนก็เอาเลย ฮะ เอาตัวนี้บ่มาให้ท่านผู้ชมมึงเนี่ย
เอาตัวนี้
โอ้ หนูยาย่า
สวยบ่ท่านผู้ชม
มักตัวแบบว่าตาใหญ่แท้
โอ้ น้องนา ตัวนี้แบบนี้เด้อ เด้อ เด้อ
เด้อ
เอ้า เอ้า คักแท้ คักแท้ตัวนี้ ของน้องยาย่ามีบ่แบบนี้
บ่
เออ คักแท้ ไปหยอกตัวเบล เอาไปหยอกตัวเบลไหลได้นี่
เบิ่งตัวนี้มีบ่
มา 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 พี่ 5,000 5,000 5,000
บ่มีเนาะ
แตกก็ได้ บ่แตกก็ได้ มา มา แตกก็ให้ บ่แตกก็ให้ ฮ้านนี้
เอ้า น้องยาย่าเลือกบ่ทันได้ปานนี้ น้องยาย่าเอาแบบของน้องเมย์แม่
ข้อยสิเลือกให้เจ้า เดี๋ยวๆ ข้อยสิเลือก เพราะว่าจะถืกใจอยู่ ข้อยเลือก
นี่เอาแบบของน้องเมย์นี่
บ่มี ตัวเดียว
ฮะ
เลือกตัวเดียว
น้องยาย่าเอาแบบของน้องเมย์ เดี๋ยวเบิ่งของน้องเมย์ จะเห็นบ่ของน้องเมย์ฮะ
สวย สวย
อยู่ฮ้านไผเด้ไหลตัวนี้ฮะ
ฮ้านเดียวกันไหมน่ะ
อันเดียวกันนี่นะ
โอ้
มายอมาซ้อนนี่แม่
โอ้ นี่คักแท้ ตัวนี้ก็น่าฮักเว้ย เออ ตัวนี้แหละน้องยาย่า ตัวนี้สีขาวน่าฮัก บ่ ข้อยมักตัวนี้
บ่มักเลย
เพิ่นบ่มัก
ตัวนี้
ข้อยมักแบบสีขาวแล้วข้อย
เอ๊ะ ตัวมา
เออ มันจังสะอาดดี นี่ตัวนี้แหละ เอาตัวใดก็เท
ได้ ได้
เอาตัวนี้เด้อ สวยบ่ท่านผู้ชม
โอ้ น้องยาย่ามักสีขาว ปะ ได้เมือแล้วบัดนี้ เมือหอมเบิดคืนน่ะมื้อแลงนี่
เทื่อหน้าคันบ่มาฮ้านข้อยจะเป็นหมันบ่
เอ้า คือว่าจังซั่นเลย
คันจะมามื้อลอยกระทงจะต้องมาดินฮ้านข้อยก่อน บ่ย้ายกับบาทหนึ่งสอง
เป็นหยังจะเป็นแนวน่ะ
ฮะ
เป็น
สิมา
เออ เออ คันได้มา มาเนาะ ฮ้านเพิ่น ฮ้านเพิ่นได้สองโต
จะเป็นหมัน
<laughs> ตัวเป็ดกะดินซอยแล้วเด้ ตัวเป็ดดินซอยแล้ว มื้อหน้ามาอีกเด้อ โดย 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 อ่ะ ขอบใจหลายๆ บายบาย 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 เอาบายบาย บายบาย อีดีบัดนี้ บายบาย ท่านผู้ชม อีดี ยิ้มสวยๆ น้องยาย่า
เปลี่ยนเพื่อเลือกเนาะ
ยิ้มสวยๆ สองสาว บ๊ายบาย
เลือกแน่เนาะ
เออ